สวัสดีครับ ผมนาย Nitit CHANUWAT รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามห้าหกหนึ่ง ครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อนวัตกรรมการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบนะครับ ประกอบรายวิชา ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรนะครับผม โดยหัวข้อในครั้งนี้ครับผม ผมจะนำเสนอในเรื่องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อผมหรือว่า Plant Tissue Culture นั่นเองครับ ครับผม การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช คือเทคนิคการเลี้ยงเซลล์พืชในสภาวะปลอดเชื้อที่มีการควบคุมแสงและอุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อพัฒนาเป็นต้นไม้ต้นใหม่ที่ที่มีลักษณะเหมือนต้นแม่ทุกประการนะครับผม โดยกระบวนการนี้เรียกอีกอย่างว่า micropropagation นะครับผม ซึ่ง การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมี ประโยชน์อย่างมากครับผม ทั้งในด้านการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร นะครับผม เพื่อ เพื่อที่จะได้มีคุณภาพให้สม่ำเสมอสำหรับผู้ปลูกทั่วไป และการผลิตพืชพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะเฉพาะเพื่อการค้าครับผม แต่ว่า ฟังดูมันเหมือน มันง่ายใช่ไหมครับ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี่มีความ ยากอยู่พอสมควรนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่จะต้องปลอดเชื้อและเลี้ยง และเลี้ยงในอาหารเลี้ยงเชื้อที่เหมาะสมด้วยนะครับผม วิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพอสังเขปนะครับผมก็จะเลือกใช้ต้นอ่อนเมล็ดงอกใบยอดตาหรือชิ้นส่วนที่สนใจนะครับผมนำมาฆ่าเชื้อให้ปลอดเชื้อและไปเลี้ยงบนอาหารเลี้ยงเนื้อเยื่อผมซึ่งเนื้อเยื่อที่ได้มาครับผมสามารถนำไปพัฒนาต่อได้หลายด้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงพันธุ์พืชครับผมการขยายพันธุ์พืชที่หายากหรือพืชที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับผมโดยการโดยประโยชน์จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี่มีมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำให้สามารถผลิตต้นพืชที่ปราศจากโรคได้ครับผมทำให้สามารถเก็บรักษาพันธุ์พืชพื้นเมืองที่อยู่เดิมได้หรือว่าพืชหายากอย่างนี้ครับผม หรือพืชที่ใกล้สูญพันธุ์นี่ก็ สามารถใช้วิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปได้ครับผมหรือว่าสามารถผลิตยาหรือสารเคมีที่ได้มาจากพืชนะครับผมก็ต่อยอดมาจากปรับปรุงพันธุ์พืชได้ฮะหรือว่าสามารถ ผลิตพืชพันธุ์ที่มีความต้านทานหรือทนทาน ในสภาพแวดล้อมต่างๆได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นทนดินเค็มทนดินเปรี้ยว ทนต่อสภาพอากาศร้อนหรือหนาวหรือว่าที่ทนพืชขออภัยผมพืช ขออภัยพันธุ์พืชที่ทนต่อโรคต่างๆและสารพิษที่เกิดจากพวกเชื้อราแบคทีเรียหรือไวรัสได้นั่นเองครับผม ข้อดีและข้อด้อยของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับผม ข้อดีในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับผมก็สามารถขยายพันธุ์พืชได้รวดเร็วใช้เนื้อเยื่อต้นกำเนิดในปริมาณน้อยทำได้ทั้งปีไม่เกี่ยวกับฤดูการเพาะปลูกนะครับผมหรือว่าเหมาะกับการขยายพันธุ์พืชที่ขยายพันธุ์ยากนะครับผมเช่นกล้วยไม้ เป็นต้นนะครับผม มากันในส่วนข้อด้อยนะครับผมข้อด้อยของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับต้องใช้ต้นทุนสร้างห้องปฏิบัติการอุปกรณ์วิทยาศาสตร์และสารเคมีที่ใช้นะครับผมหรือว่าอัตราความสำเร็จของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อผมขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดซึ่งก็ว่าด้วยเรื่องความปลอดเชื้อนะครับผมว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียราและไวรัสนะครับผมจะต้องอยู่ในสถานะที่ เรียกว่า sterile นะครับผมหรือว่าปลอดเชื้ออยู่ตลอดเวลานะครับผมและการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเป็นเทคนิคเฉพาะนะครับผมต้องใช้ความรู้และประสบการณ์ในการทำนั่นเองฮะ และในวันนี้ผมก็นำคลิปตัวอย่างมาให้ชมกันด้วยครับ
ปัจจุบันเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชมีการพัฒนาและปรับปรุงเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้ มีการพัฒนาดัดแปลงเพื่อให้ทำได้ง่ายขึ้น และลดต้นทุนลง เช่นเดียวกับที่ศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมเกษตรสร้างสรรค์ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้มีการคิดค้นนวัตกรรมการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้อย่างง่ายขึ้นมา เพื่อผู้ประกอบการรายย่อย หรือสามารถเพาะเลี้ยงภายในครัวเรือนก็สามารถทำได้
การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้อย่างง่ายเนี่ยเริ่มจากการที่ปกติ ชาวสวนเนี่ยเขาอยากจะทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชของเขาเอง ก็แล้วแต่เขาติดตรงที่การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาตรฐานเนี่ยจะมีความยุ่งยากมาก จะต้องใช้สารเคมีหลายชนิดแล้วก็ราคาแพงด้วยนะคะอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ราคาแพงก็จะบ่นก็จะมาพูดให้ฟังว่าอยากจะมีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่มันง่ายกว่านั้นทางววก็เลยคิดค้นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้อย่างง่ายขึ้นนะคะโดยการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ส่วนส่วนประกอบอื่นๆจากจากผลไม้เช่นน้ำมะพร้าวอ่อนใช้กล้วยหอมกับมันฝรั่งบดนะคะเป็นตัวเสริมในการเป็นธาตุอาหารพืชเข้าไปค่ะ
สำหรับส่วนผสมในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้อย่างง่ายนั้น หาซื้อได้ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าว มันฝรั่งและกล้วยหอม ที่มีคุณสมบัติเป็นธาตุอาหารใกล้เคียงกับการใช้สารเคมีในการเพาะเลี้ยงที่มีราคาสูง โดยอาหารดัดแปลงดังกล่าวสามารถทำให้กล้วยไม้เจริญเติบโตได้ดี เช่นเดียวกับการใช้สารเคมีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ขณะที่วัสดุอุปกรณ์ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคีมสำหรับคีบเนื้อเยื่อ ขวดสำหรับใส่เนื้อเยื่อเป็นต้น ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ก่อนการเพาะเลี้ยงจำเป็นต้องมีการฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์และลนไฟทุกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแต่ละครั้งปลอดเชื้ออย่างแน่นอน
มะพร้าวอ่อนเนี่ยโดยปกติเขาจะมีฮอร์โมนพืชธรรมชาติอยู่ค่ะเป็นพวก เป็นพวกออกซินเป็นช่วยในการเจริญเติบโตของพืชจากการแบ่งเซลล์ของพืชได้ อย่างมันฝรั่งกับกล้วยหอมเนี่ยก็มีธาตุอาหารที่เหมาะสมต่อการเจริญของพืชเช่นกันค่ะเท่าที่ทดลองนะคะเราเราลองเปรียบเทียบกับสูตรอาหารมาตรฐานพวก เอ็ม เอส กับ วาซินแอนด์วินนะคะพบว่าการเจริญเติบโตแทบไม่ต่างกันเลยค่ะ และพบว่าการการที่เราเติมกล้วยหอมกับมันฝรั่งเข้าไปเนี่ยทำให้เจริญต้นเจริญเติบโตได้ดีขึ้น แล้วมีการออกรากเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจเรียนรู้วิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเยื่ออย่างง่าย สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมเกษตรสร้างสรรค์ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย คลองห้า จังหวัดปทุมธานี
ก็กับผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงแต่เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ